สรุปผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการ นางศิริลักษณ์ ป้อมน้อย ตำแหน่งครู กศน.ตำบล ตอนที่หนึ่ง ข้อมูลทั่วไป ประวัติผู้รับการประเมิน นางศิริลักษณ์ ป้อมน้อย อายุ สี่สิบสอง ปี ตอนที่สอง ข้อมูลการประเมินผลสัมฤทธิ์ของงาน ตัวชี้วัดที่หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส จำนวน สิบสอง ข้อมูล บันทึกครบทั้ง สิบสอง รายการฐานข้อมูล ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ กศน.ตำบล ตัวชี้วัดที่สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มี สิบสาม รายการคือ จำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบตามเกณฑ์ที่สำนักงาน กศน.จังหวัดกำหนด มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบ ห้าสิบ คน มีการวิเคราะห์ศักยภาพของผู้เรียน มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ และบันทึกหลังสอน มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน นักศึกษาทุกคนเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ห้าสิบ ชั่วโมง นักศึกษาเข้าร่วมสอบปลายภาคมากกว่าหนึ่งรายวิชาขึ้นไป นักศึกษาที่คาดว่าจะจบเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต ครบทั้งสี่คน มีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน บันทึกผลการติดตามการไม่มาพบกลุ่ม เป็นต้น ตัวชี้วัดที่สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ย้อนหลังไปสี่ภาคเรียน ตัวชี้วัดที่ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดหนึ่งห้า ตัวชี้วัดที่หก ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ เฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป ตัวชี้วัดที่เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย หนึ่ง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ค่าเป้าหมายตามแผน หก คน ผลการดำเนินงาน หก คน สอง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ค่าเป้าหมายตามแผน ยี่สิบ คน ผลการดำเนินงาน ยี่สิบ คน สาม การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ค่าเป้าหมายตามแผน ยี่สิบ คน ผลการดำเนินงาน ยี่สิบ คน สี่ การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ค่าเป้าหมายตามแผน ยี่สิบ คน ผลการดำเนินงาน ยี่สิบ คน ตัวชี้วัดที่แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย โครงการบ้านหนังสือชุมชน เป้าหมาย หกสิบ คน ผลการดำเนินงาน หกสิบ คน โครงการอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน หกสิบ คน ผลการดำเนินงาน หกสิบ คน โครงการหน่วยบริการเคลื่อนที่รถโมบาย เป้าหมาย หกสิบ คน ผลการดำเนินงาน หกสิบ คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเป้าหมาย ยี่สิบ คน ผลการดำเนินงาน ยี่สิบ คน ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน มีการจัดทำบันทึกลงนามกิจกรรมผู้สูงอายุ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับเทศบาลตำบลโคกสำราญ ร่วมทำกิจกรรมจิตอาสามอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมตำบลโคกสำราญ ร่วมกิจกรรมขับเคลื่อนขจัดความยากจนภายใต้ยุทธศาสตร์แก่นคูนเกื้อกูลคนขอนแก่นไม่ทอดทิ้งกัน ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน หนึ่ง ระดับการรู้หนังสือของนักศึกษา สอง โครงการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา สาม โครงการปักหมุดเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส สี่ โครงการสร้างจิตสำนึกพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำแผนการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice การจักสานจากไม้ไผ่ ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ จำนวนงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย การลงชื่อปฏิบัติงานประจำวัน เคารพธงชาติทุกวันแรกของสัปดาห์ เพื่อปลูกจิตสำนึกในการเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ เข้าร่วมประชุมของหน่วยงานประจำทุกเดือน เพื่อรับฟังแนวปฏิบัติงานและนโยบายของผู้บริหารสถานศึกษา ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่านค่ะ